ตัวนี้นะพี่มีคนเขาแนะนำมา
เคยมีคนมาแนะนำมาก่อนว่าคลอโรฟิลคลอโรฟิลทานแล้วจะดีใช่ไหมคะ
อืมเขาแนะนำมาก่อนว่า คลอโรฟิลทานแล้วจะดี
ค่ะ
บางทีพ่อเราเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเขาปวดขาเขาบวมมากปวดขาเดินเลยบวมขึ้นหน้าเลยอะบวม
บวมทั้งตัว พุง
ตรงพุง
ตรงพุงด้วยพุงจะ
พุง
ตรง
ใหญ่
ก็ใหญ่พุงใหญ่
ตรงค่ะ
ค่ะ
มากอันนี้ก็ยุบลงแล้ว
แล้วเราก็ไปถามเขาว่ายายาคลอโรฟิลเนี่ย
ยุบ
ซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนเขาแนะนำมาว่าอยู่บิ๊กซี
อืม
แล้วตอนบวมอันนั้นเดินได้ไหม
เดินได้แต่ว่าสเปะสปะแบบไม่แข็งแรงอะพี่
ได้แต่บ่แข็งแรง
ค่ะ
แล้วพ่อก็เป็นหนักเนาะนอนซมข้าวไม่กินอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ใจไม่ดีเนาะก็ไปเดินบิ๊กซีวันพ่อนะคะ
อืมนอนสมข้าวไม่กิน
ค่ะ
เขาก็บอกว่าที่นี่ขายบิ๊กซีก็เลยไปซื้อค่ะ
เราก็แนะนำมาซื้อ
ค่ะเขาก็แนะนำซื้อซื้อมาก็บอกพ่อว่าลองกินดูก่อนนะพ่อไม่รู้จะยังไงลองดูก่อนเพราะว่าขวดแพงกว่านี้เราก็กินมาแล้วนะคะพวกสมุนไพรมังคุดพวกอันนี้ค่ะ
ตอนทานทานยังไงคะ
เขาก็ อันนี้เขาก็แนะนำมาว่าให้สิบซีซีต่อน้ำอุ่นหนึ่งแก้วค่ะก็ให้พ่อทานตอน
ตอนเช้า
กินเช้าเย็นก่อนแปรงฟัน
เช้าก่อนแปรงฟันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาแนะนำมา
ก็เย็นพอทานแล้วสองสามวันแรกพ่อเขาก็ปวดมากเขาก็มาบ่นว่าจะหายไหมเนาะทำไมมันปวดจังเลยอย่างเงี้ยปวดเมื่อยไปหมด <laughs> แล้วเราก็ใจไม่ดีก็บอกว่า
มันถูกโรคไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบ่น แต่ว่า คนขายเขาก็แนะนำมาว่ากินใหม่ๆแล้วมันจะปวดก็ให้กินต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ เราก็บอกว่าลองดูก่อนนะพ่อให้หมดขวดยังไงก็ลองดูก่อนค่ะพอลองแล้วแกก็ดีขึ้น
อืมแล้วมันจะดีขึ้น อ่า
ก็เลยไปซื้อใหม่อีกขวดตอนนั้นบิ๊กซีเขาก็ยังไม่เขาก็ยังจัดรายการอยู่นะคะ
ดีขึ้นอย่างไรคะ
ก็สองสามวันแรกเขาก็หายปวดเขาก็บอกว่ามันเบา
หายปวด ใช่
ค่ะ
เบาค่ะแต่ว่ามันเหลือตรงไหนนะพ่อตรงนี้เหรอหรือตรงไหนนะตอนนั้นค่ะเขาบอกมันเบาแต่ว่ามันยังเหลือตรงนี้อีกหน่อยเขาว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงขาตรงนี้เขาก็พอเดินได้
กินแรกๆมันจะเหลือตรงนี้ที่มันปวด
แล้วที่ว่าลดบวมอันนั้นอะอาการอะไรที่ชัดเจนแบบว่าทำให้แบบรู้สึกว่าดีขึ้น
ไออาการบวมค่ะ
มัน
อาการบวมบวมบวมลดลงก่อนใช่ไหมคะ
การบวมมันก็มันก็ลดลง
มันจะลดลงมาเลย
ลดลงเลยครับ
อันแรกคือบวมลดลงมาก่อนคือ
มันลด
อืม
ครับ
ไม่ไม่ปวดสามวันหลังสามวันไม่ปวด
ไม่
ไม่ปวด
ไม่ปวดขาอืม
ไม่ปวดขาแล้วเดินได้สบาย
ผม เดินได้
แล้วที่ว่ารู้สึกว่าเริ่มรู้สึกว่าไม่บวมอันนั้นคือเริ่มมีเริ่มรู้สึกเมื่อไหร่คะ
นานไหมพอที่
กินประมาณขวดแรกอ่ะมันจะสังเกต
นาน
เริ่มยุบ
ได้เลยว่ามันจะยุบ
แล้วคน
อืม
คนอื่นเขาก็ทักพ่อมาว่าเออเดี๋ยวนี้แกพ่อแกไม่อ้วนแล้วนะ <laughs> แต่ก่อนยังมีแต่คนทักว่าเออเดี๋ยวนี้พ่อแกอ้วนขึ้น <laughs> แต่เนี้ยกับพุงเนี้ย
แถวนี้หน้าแกแบบจะบวมเลยนะพี่
นั่งอยู่
บวมบวมใหญ่ยังไงคะ
มันมันมันช่วยมันหลุดออกไปช่วย
เหมือนคนอ้วนอะ
นี่แหละเบื้องตัวนี้เลยดิเฮ็ดอุ้มลุ่มอยู่
มันจะไม่อย่างนี้นะพี่มันจะบวมอ่ะ
แล้วพุงเคยเป็นยังไงคะใหญ่
พุ่งกระโยออก
พุงใหญ่กว่านี้เยอะ
จะคล้ายว่ากับลูกแฝดสองผู้ใดอยู่
นั่งเนี่ยนั่งพ่อเขาก็อึดอัด
นั่ง
หายใจไม่ออก
นั่งนี่หันใจเอ๊ะเอ๊ะมันเถื่อมันอ่อนแออ่อนแอในคอนี่เดี๋ยวนี้บ่มี
หายใจไม่ค่อยสบาย
ครับ
หายใจ
หาย
มัน
ไม่ค่อย
ไม่ค่อย
จะพุงจะมาทับแก
สะดวกอืม
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
แกบอกพุงแก
ให้แก
หาย
จะพับ
สบาย
กินไปขวดแรกรู้สึกแบบบวมเริ่มยุบ
เริ่มยุบลง
เริ่มยุบ
แล้วทานข้าวรู้สึกว่าเพราะว่าตอนแรกก็มีอาการทาน
แรกๆทานข้าวได้ไหม
ทานข้าวได้
ตอนแรกอะทานข้าวแรก
ขวดแรก
เริ่มขวดแรกเลย
ค่ะเขาก็ทานข้าวได้แต่พอหลังๆมาไม่ค่อยหิวใช่ไหมพ่อ
ครับ ตอนนี้มันบ่ชวนกินข้าว
มันมันจะปรับหรือว่ายังไงเขาจะไม่ค่อยหิวข้าว
แต่ว่า กินกินก็ได้บ่กินก็ได้เที่ยงบ่หิวกินยาตัวนี้
แต่น้ำน้ำต้องทานถึงปริมาณนะ
เขาบอกว่ากินกินยาเนี่ยกินเยอะกินน้ำเยอะ
น้ำน่ะเอาอยู่
กินน้ำเยอะใช่ไหมเพราะว่าน้ำเขาจะดูดน้ำในคลอโรฟิลล์เขาจะดูดน้ำในร่างกายเพื่อล้างสารพิษ
แม่นอยู่
เพื่อล้างในการล้างเขาจะดูดน้ำเยอะ
ค่ะ
ซึ่งน้ำเปล่าต้องต้องทานถึงปริมาณ อันนั้นสำคัญมากนะคะ
แต่กินยาตัวเนี้ยกินน้ำเยอะจริงๆพี่
ทีนี้พ่อเขากินหมด
กินเยอะ
กี่ขวดแล้วพ่อห้าหกขวดแล้วเนาะ
ห้าขวบ
ห้าขวดแล้วเนาะ
ห้าขวด
ค่ะ ก็มีญาติพี่น้องทานด้วยอีกสามเนาะ <laughs> ที่ซื้อมา
พวกที่เขาชอบปวดขาคนแก่อะ วันนั้นอะที่ส้มไปเอามาก็เอาไปให้เขาลองดูเขาเพิ่งลองขวดแรก
ก็มี
อืม
มีป้าหน่อยกับป้าโจ้อยู่คนละขวด
แต่ยังไม่ได้ไปถามอาการเลยว่า
ทานแล้วเป็นอย่างไรใช่ไหม
เออทานแล้วเป็นยังไง
อ่ายังไม่ได้ไปติดตามผลเขาเลย
เขาก็บอกว่ายาขวดแพงๆเขากินมาหมดแล้วแต่เขามาเห็นพ่อเดินได้อะไรเงี้ยพ่อแต่ก่อนพ่อพ่อเคยไปหาเขาปวดขา
เหมือนกัน ไปไล่ไปนาแล้วก็หยุดพักนึงไม่ได้ไปเลย
ไปถามเขาว่ากินยาอะไรมาอะไรเงี้ยก็ลองไปกินกับเขามาก็ไม่ถูก มาลองตัวนี้ถูก
แกไปได้ทั่วแล้วเนี่ยก็มีแต่คนถามแก
แกไปได้
ทานอะไรมาถึงดีขนาดนี้ใช่ไหม
อ่าก็ถือว่ายานี้ก็ช่วยแกได้เยอะนะแต่ก่อนเนี่ยสองสามวัน
แต่ก่อนนะ
หาหมอทีบางทีหนูกลับมาอ่ะพาพ่อไปหาหมอก็ต้องไปโรงพยาบาลดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปก็คือตัดไปเลยตรงเนี้ยแกก็ดีขึ้นเยอะ
ก็ดีขึ้นตั้งแต่กินเนี่ยนะไม่ได้ไปโรงพยาบาลอ่ะ
ถือว่าดีขึ้น
ก็ทานตั้งแต่
วันที่ห้า
วันที่ห้ามก
วันที่ห้าธันวา
ใช่ถึง
ราเอ้ยห้าห้าธันวาวัน
ธันวาปีที่แล้ว
ธันวา
พ่ออะ
ค่ะ
วันนี้ก็วันที่สิบ
กุมภา
แปดกุมภา
สิบแปดกุมภา
ก็ทานไปประมาณห้าหกขวดห้าขวดได้
ห้าห้าขวด ก็จะทานไปเรื่อยๆแหละ
โอเคค่ะ
<laughs> ถือว่ายานี้ก็ช่วยได้เยอะ
โอเค